ข้อสุดท้ายนี่อะไรเนี่ยเรียกประชุมรายงานภายใน7วัน รายงานผลพร้อมหลักฐานถึงกก.ภายใน7วันผ่านพจว.แพร่ การดำเนินการเหรอในแฟ้มเนี่ยเหรอ
ครับผมเกี่ยวกับที่ทางจตเขาคอมเมนต์มาครับ แล้วก็ให้รายงานพร้อมแนบเอกสาร
ในแต่ละด้านเหรอ
แต่ละข้อหัวข้อที่ทางจตคอมเมนต์มาเกี่ยวกับ
หมายความว่าตอนนี้อยู่กับเจ้าของแฟ้มใช่ไหม
ครับผม
ไหนยกมือฮะเจ้าของแฟ้ม ที่ เอาอย่างอดิศักดิ์เขาให้ทำอะไร
ของผม คำอธิบายนี่อยู่ไปไหมใต้รูปภาพท่านให้เอาขึ้นมาข้างบนเป็นรายละเอียด นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการรวบรวมแต่ละแฟ้มเนี่ย ก็ต้องรวมข้อมูลมาให้กับ หมวดบุญส่งว่าเขาให้แก้ไขอะไรและได้ทำอะไรเพื่อรวบรวมรายงาน ภายใน7วันที่ว่าไม่ต้องรอ7วันหรอก วันพุธก็ส่งได้แล้วนะ อย่าคิดว่า7วันถ้าทำงานโดยมีประสิทธิภาพก็คือไม่ครบ7วันนะถ้าคุณพรุ่งนี้รายงานได้ก็จะดีมาก นะไม่ต้องรอนะครับ